สวัสดีค่ะสวนมนต์กิจกรรมความเพียรครั้งที่68ประจำวันที่11มีนาคม2568กาบัดน,นี้วันที่11มีนาคม2568เป็นวันที่68ที่ข้าพเจ้าพิจารณาการปูนขอถวายเสียงสวสดสาธยายพระป,ประสูทธพปประปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจารย์ย้บูชาเด็กกูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของขา้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยค่ะหลังพยัญชนะในบทสวด่ังต่อเนื่องด้วยเถิดบทสวดที่หนึ่งบทสวดชุนนมเทวดาสมันตาจาักรวาเวสุอักราคารันจันตุเทวตาสันธมังมุนิราชาส,าสุนานตุสังฆโมทังสังเคก,กาเมจรูเปกิริตาละตะเกตันตะลิเกวิมานีีิเประเทต,ตคาเมตารุวะนะคะนี่ เีหาวัตถุไม่เหตุเคตเปุมมาจะยันตุเทวาชลธารวิสเมยขากันทพนาคาติจันทาสันติเกยังมุนีวาและฉนังสาธโวมสุนันตุธรรมะสวนากาลวยัมพัทันตาธรรมะสวนากาลวยัมพัทันตาธรรมะสวนากาลวยัมพัทันตาบทสวดบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมะอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยายะชยามะ บทสวดที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตัวพระขวตาธโมธมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระขวัตตสาวกสังโขสังังนัมามิบทสวดที่สี่บทสวดน้มการสิทธิคาถานะนโมตัสสะพระขวโตอัลาตัสัมมา pedo. ส un ัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขวโตอัลาตัสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขวโตอัลาตัสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่ห้าใจสนาละคมนปะาะพุทธังสารนังขะจามิธรรมังสารนังขะจามิสังฆังสารนังขะจามิทุติยมปีพุทธังสารนังขะจามิทุติยมปีธรรมังสารนังขะจามิทุติยมปีสังฆังสารนังขะจามิตติยมปีพุทธังสารนังขะจามิตติยมปีธรรมังสารนังขะจามิตติยมปีสังฆังสารนังขะจามิบทสวดบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาติมีสารนังอัญญ์ผู้โตมีสารนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสทิเมหุตุสัพพะทา นาถิเมศร์ลนางอัญญตธามเมสารนางวะลังเอตนะสัจจวัชเชนะสูทิเมหุตุจักพทานาถิเมศรละนางอัญญงสังโคเมศรละนางวะลังเอตนะสัจจวัชเชนะสูทิเมหุตุจัพทาบอสวดที่แปดพุทธานุสติ วิติปิโสภพขาวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนอนุตตะโรปุริสาธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธพคาวาติบทวดที่สี่ธรรมานุสติสวากาโตพคาวาตาธมโมสันติจิโกอาการิโกยิงหิปิสโกอุปนัญญิโกปัจจตังเวทิตตโพวินูหิติบทวดที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปโนพขาวาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพคาวาโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนพคาวาโตสาวกสังโฆยะ ยาติสามีจิปฏิบัติโนภะควะโตสาวะกะสังโฆยาติตังจตานิปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาเอสาวะควะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนยโยปังหูเนยโยทักหูเนยโย,อ,ยอันตชลีกาลณิโยอนัตตลังบุญญาเกตังโลกาสาติบทที่สิบลัตนาสตรญาณิทัพปูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิมัติลิเคสัมเพวะปูตาสิมะนาพระวันตุ อทูปีสักกะจาสุนันตุภาสิตังตันมาหิภูตานิสามีถาสามภีมีตังกะโุธามนุสิยาปชาญาทิวาจารัตัวจากอลันติเยพระลิงตันมาหิเนลัตถาอปามัตตายังคิจีวิตังอิทาวังหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังเนนูสมังอทิตถาคตีนะอิตัมปิพุทธีรัตนังปณิตังเอตีนะสตีนะสุปฏิหุนตุขยังวิละคังอมตะังปณะตังครับทัดแทคายตังยัมุนีสมาหิโต นาเตนะธรรมีนาสัมัติกิติอิทัมปีธรรมีรัตนังปณิตังเอตีนะสัตเตนะสวัทถิหหตุยัมพุทธาสีตปะละวัตเธเีสุจิงจะมาที่มานันตาลิกันยามาหุสมาทินาตีสมูนาวิชติอิทัมปีธรเมีรัตนังปนิตังเอเตนะสัตเตนาสวัทถิโหตุเยบุคลาสัตอัถะสตังปัสสัทาจัตตาลิเอตานิโยคานิุหติ เตทักขีเนยาสุขะตัดสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัรมปีสังเคและตางปนิตังเอเตนะสัตเตนะสวัททิหุนตุเยสุปายุตามนัสาหะทนะนิการมิโนโกตามาสาสนามิเตปฏิปตามาตังมิไครหะสังทามุทานิผู้ติงพุทธมานาอิทัรมปีสังเครลตานางปนิตังเอเตนะสัเาตเตนะสวัททิหุนตุ ยัตินทะคีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุมพิวเตพิอจัมปากันปิโยตัฐุปมังสัมปูริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจัปปสติอิทัมปิสังเกรละตนางปนิตังอิเตนะสัจเจนะสวัทเทหโต อริเยอริยสัจจานิภวิภาวะยันติคัมปีะปัญเยนสุเทศิตานิกิจจปีเตหุติปุสปามาตาณเตภวังอัฏฐมะมาที่ยันติยิธรรมเดสังเคลตนางปณีตาเอเตนะสัจเจนะสวัตถิหุนตุสหาวัสสทัศนสัมปทายะตายสุธรรมาชหิตาพวันติสังกายญชิติวิจิกิตตตาสีสัพพังบาปะทัสสิกิตติจตุหปาเยหิจาวิปมุตโตเนจจตา ดาภิธานานิอภัพโตกาลุงตุงอิธมปีสังเคัตนังปณิตังเอเตนะสัตเจนะสุวัสิหุตุกิจจาปิโสกัมมังกัลุติปาปการกายเณนะวาจายุชัตตัสสาวะอภัพโพสตัสสะปชีติสกายะอภัพตาถัตถะปิติถัตทะพุทธาอิธมปีสังเคัตนังปณิตังเอเตนะสัตเจนะสุวัสิหุตุ ว่านปะกุมเปตถาพุทธิตกตะเคี่มาเนมาเสปธรมิงคิมเหตตทุป,ปมังธรรมะวังอเทสย,ยิณิพานะคามิงปรลธรรมหิยายะอิทัมบีพุเตและตนังปณิตังเอเตนสะนสตีนะสุวัติหุนตุวะโลวะละยุวะละทัโทวะลาหะโลอนุตตโลธรรมะวังอเทสยิอิทัมบีพุเตและตนังปณิตังเอเตนสะนสตีนะสุวัติหุนตุขีนังบุรณะนางณาว,าวังณติสัมภวังวะยะตัตยติเกพระวัดมิง เตขีนาพิชาวิลุนหิชันทานิพันตีตีลายะถาธัมปัติโพอิลัมปิตังเคและตะลังปนิตงอิเตนะสัตีนะสวัติหงตุยานีค้าปูตานิสมาคตานิพุมานิวายานิวันตลิเขตถาขตังเทวมนุสปูสิตังพุทธังนมัสสามาสวัติหงตุยานีค้าปูตานิสมาคตานิพุมานิวายานิวันตลิเขตถาขตังเทวมนุสปูสิตัง ธรรมังนมัาสามาสวัทถีหุนตุกา,านิทาปุตานิสมาคาตานิปูมาน,านิวายนวา,า,า,านิวัตติเคตตาคตังเทวมนุสปูชิตังสังคังนมัาสามาสวัทถีหุนตุกบทที่สิบเอ็ดอาทานาปริยผริบทย่อสัมภาโลคาวินิจมุตุนสัมภะสันตาปะวะชิตโตสัมภะเวลามติกันโตน,นิพุตโตจตุวังภาวะส,สพีติโยวิวัชชนตุอับสัมภะโลโควินาสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุข,ขิติยายุโกภาวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุทธาปจัยยีโนจัตตารธรรมาวิวัฒนติอายุวันโนสุขังพลังอทีิ์สองอาทิตตะปริายายะสุดเอวังเมุตังเอกังสัมภิงพระควาขยายางวิหารติขยายศีเซพังติงพี่ขูจารส,สีนาตักรักโหพระควาพี่ขูอมันเตศิสัมพันธ์ข้วยอาทิตตังกิจาพิฆเวสัมพันธ์อาทิตตังจักขูพิขเว อธิตังรูปาอจิตาจักูวิญญาณังอธิตังจักูสัมปัตสุขที่ตยังยำปีตังจักูสัมปัสสัมปัชยาปัชติเวทะอจิตังสุขังวาทุกังวาทุกกมรมะสุขังวาตัมปีติจิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักขินามู้อขินาอจิตังชาติยาชะลามะล้เนนะสุเกหิปะลิเจวิหิทุเกหิทุมนะเสหิปยาสีหิอธิตังติวัฏานมิ โสตังอจิตังสันธาอิตาโสตวิญญาณังอจิตังโสตสัมปัสโสที่ตยยมปิตังโสตสัมปัสสัชยาปัจจิตเวทิตังสุขังวาทุกังวาทุกัมมาสุขังวาตัมปิอจิตังเกนะอจิตังอจิตังราคะินาทูสักกินามหวินาอิตังชาติยาเชลรามะระีนาสุเกหิปริเตเวหิทุเกหิทุมมนสีหิปยาสีหิจิตติวะทามิขานังอจิตังคันธาอิตาคานะวิญญาณังอจิตังคานะสัมปัสโสที่ตยัมปิตัง ฐานะสัมผัสสัพพชยาอภิชิตเวทายตังสุขังวาทุกังวาทุกกรมะสุขังวาธัมปีติตังเกนะอจิตังอจิตังลาคะกินาโทสักินาโมห์คินาอิตังชาติยาชาลามะลานีนะสุเกหิตปัิเตเวหิทุเกหิตทุมาณสีหิปยาเสีหิอจิตังถิวะตามิชิวหาทิตาและสาธิตาชิวหาวิญญาณะอจิตังชิวหาสัมผัสโสทิตุยัมปีทังชิวหาสัมผัตสัพพชยา เวชติเวทยตังสุขังวาทุกังวาทุกัรมะสุขังวาตัมปิทิตังเกนะทิตังอจิตังลาคขีนะมุ่งขินะทิตังชาติยาชะลามาลาคีนะโสเกชาติยามาลานีนะโสเกเหตุปฏิเวเวเหตุทกิเหตุมณสีเหตุปยาสิเหติตันติวัตามิกายุโอะทิตฐูขูทัพพาทิตากายะวิญญาณังอจิตังกายะสัมปัสโสทิตฐยังปิตังกายะสัมปัสสัพชยะ เวทิติเวทายตังสุขังวาทุกังวาทุกขงวาสุขังวาตัมปิเจตังเกนะอาทิตตัณอาทิตังลาคขินาโทสักินาโมห์ขินาอาทิตัณอาิตังชาติยาชชลามะลานีนะสุเกหิปริเตเวหิทุขิหิทุมนณสีหิปยาสีหิอาทิตังติวัฏามิมโนุที่ตธรรมาอาทิตตามโนวิญญาณ์น่ะอาทิตังมโนสัมปัสโสทิโตยัมปิตังมโนสัมปัสสะปัชาญา อุปจัติเวทที่ตังสุกังวาทุกังวาทุกกมรมสุกังวาตัมปิทิตังเกนะที่ตังอธิตังลาคกินาททสักขินามัวกินาที่ตังชาติยาชะลามะละเนนะสูเกหิบลิเทเวีทุขีหิบธุมณัเสีหิบปยาสีหิจิตันติวัตามิเอวังปักสังทิคเวสุวาลิยะสาวกูจักกูนิปินิพินทัติลูเปสุปีนิพินทัติจักกูนินาณิปินิพินทัติ จักรูสัมปัสสีปีนิพินทัติยมปีทางจักรูสัมปัสสัปัจชียา์วิเชติวิทัติตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสุขังวาตัมมิงปีนิพินทัตติสุปินนีพทติสตาวิญญาณีปีนีิพินทัตติสุตตสัมปัสสีปีนิพินทัติยมปีทางสุตตสัมปัสสัปัจชียา์วิเชติวิทัติตังสุขังวาทุกขังวาทุกขะมาสุขังวาตัมมิงปีนิพินทัติการันมิงปีนิพินทัติกันเทสุปีนีิพินทัติ คณะวิญญาณในผีนิพินทัดติคณะสัมผัสเสพผีนี้พินทัดติยังผีทางคณะสัมผัสจักรวาอุปชาติเวทายตังสุขังวะทุกังวะทุกขมะสุขังวะตัมิงผีนิพินทัดติชิวหายะปีนี้พินทัดติละเสีสุผีนี้พินทัดติชิวหาวิญญาณในผีนิพินทัดติชิวหาสัมผัสเสพผีนิพินทัดติยังผีทางชิวหาสัมปัสสปัชยวาปอชาติเวทายตังสุขังวะทุกังวะทุกขมะสุขังวะตัมมิงผินทิพินทัดติกายะมีผีนิพินทัดต กายสัมผัสเสีปีนิพินทัติยำปีทางกายสัมผัสอุปัชฌายาปัชติเวททย์ตั้งสุขังวาทุกังวาทุกขมะสุขังวาตันมีปีนิพินทัติมันนั้นมีปีนิพินทัติธรรมีสุปีนิพินทัติมโนวิญญาณในปีนิพินทัติมโนสัมผัสเสีปีนิพินทัติยำปีทางมโนสัมผัสอุปัชฌายาอุปัชติวททย์ตั้งสุขังวาทุกังวาทุกขมะสุขังวาตันมีปีนิพินทัตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตติิิิมมมวุตตตยานังหติ ขีนาชาติวุติตังลัมมะเจนียังกตังกาลนิยังนาปลังอัตตาญาติปจชาณติติอิธะมวุจัาพะคะวะอัตมะนาเตภิกขุพะคะวะโตภาสิตังอภินันทุอิมัณมิจปานะวิริย์กาลนานิยังการยะมานีตัสสะภิกขุสหัสสะอนุภาทายะอาสะเวหิณิตานิยิโมเกิงสุติบทที่สิบสามอนัคขละตนะสุตัง เอวังเมสตังออกังสมัยยังพระขาวพารานสิยังมิหรติอิสิปตนมิคัตเยตักรักโหพระาวตปตจักปักอยากวิเคริะพิขัวมันเตสิรูปังพิจเวอนาตาลูปังจากเหตุทางพิกเวอาตาพระวิสานาอี้ทังลูปังอภาตายสังวตยยสัมพทาจะลูปีเอวังเมลูปังหุนตุเอวังเมลูปังม่างหุสิติยันมาจากโหพิจเวลูปังอนาตาตันมาลูปังอภาตายสังวัตตินม้แต่ลปฏิลูปีเอวังเมลูปังหุนตุเอวังเมลูปังม่างหุวสิติ เวทนาตาตาเวทนาจากหิตทางพิกเวอตาพระวิจารณยิทังเวทนาอภาทายะสังวัตเตยสัมเพตจากเวทนายะเอวังมีเวทนาหุตุเอวังมีเวทนามาหุติสีติยันมาจากโภพิกเวเวทนานานตาตันมาเวทนาภาทายะสังวัตติหน้าจารับแปิเวทนายะเอวังมีเวทนาหุ่ตุเอวังมีเวทนามาหุตสีติ สัญญานตา <this> สัญญาจากหตุทางพิกเวอัตตาพระวิสังฆยิทังสัญญาภาชายะสังมติยัสสัมปีตจะสัญญายะเอวังมีสัญญาหูตุเอวังมีสัญญามาหูสีติยันมาจากคูพิกเวสัญญาณนตาตันมาสัญญาภาชายะสังติติเนจาระปฏิสัญญายะเอวังมีสัญญาหูตุเอวังมีสัญญามาหูสีติสังขารานตาสังขาราจะกเหตุทางพิกเวอัตตาพระวิสังสูตรนัยยิทัง สังขาราพาทายาสังวัตเตยุงัมเพียจากสังขารีสุเอวังมีสังขาราหูตุกเอวังมีสังขารามหสุติยันมาจากคูพิคเวสังขารานตาตันมาสังขาราพาทายาสังวัตตันติณจารลพติสังขารลสุเอวังมีสังขาราหูตุกเอวังมีสังขารามหิสุติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจากเหตุทางพิกวอาตาบาปว่าวิสัตต์นั่งทางวิญญาณังอาปาจายะสังมัตเตยะสัมเพสสสันวิญญาณีเอวังเมสันวิญญาณัางหูตุเอวังเมวิญญาณังมาหูสิติยันมาจากโู้ิกวีวิญญาณัางนัตตาตันมาวิญญาณังอาาจายะสังวัตตินาจาระพติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณัางหูตุเอวังเมวิญญาณังมาหูสิติ ตังกิงมัทธาถาภิคเวรูปังนิจาวานิจาวาติอนิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปารินามัทธังมังกะลังนุตังสมานุปไจสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัตมีเอโสมอัตตาติโนหตังพันเตยตังกิงมัทธาถาภิคเวเวทนานิจาวานิจาวาเตยนิจังพันเตยัมปานานิจังทิปทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังมิปัรินามัทธังมังกะลังนุตังสมานุปไจสิตุงเอ เอโสหะบัณฑมีเอโสเมตตาติโนเหตตังพันเตตังคิงมัตถาภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาตินิจาวันเตยัมปะนะนิจังทุกขังมาตังสุขังมาติทุกขังพันเตยัมปะนะนิจังทุกขังวิปลิสนามัตถังกาลังนนตังสมานุปไปสตุงเอตังมะมะเอโสหะบัณฑมีเอโสเมตตาติโนเหตตังพันเตตังคิงมัตถาภิกขเวสัญขารานิจาวานิจาวาตินิจาวันเตยัมปะนะนิจัง ทุกขังวะตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานนิตังทุกขังวิปารินามะตังมังกาลังนุตังสมานุตังสิตุงเอตังมามะเอโสหะมันมีเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมัตถะภิเครวีวินดานังนิจาวานิจาวะติอนิตังพันเตยมปานนิตังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานนิตัง ทุกครังวิปลาจิยามัตตังมันกลังโนตังสัมบานโนเปสิตุงเอตังมะมะเอโสหัดมันมีเอโสมีอัตตาติโนเหตังปันตีตังกิงมัทธาถาพิกเวยังกินจีรูปังติจานาคับปัจจุปันนังทัตังวาพะหิทธลาวะอุสังลิกังวาสุมังวาหินังวาปันิตังวายาทุเลสันติกวะสัมปังรูปังเนตังมะมะนีโสหัดมันมิแลมีสุอัตตาติเอวันมีตังยะถาภูตังสัมบันปายายะจันทัพภะยาคาจีเวทนาติจานาคับปัจจุปันนาพะหิทธาาวอุรังงวววววาาาาสุมัหิิปนต ยาธุรีสันติเกวาสัมภาระสัมภาเวทนาเนตังมะมะเนียสุหะมัดมีงนะมีสุอัตาติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมันปัญญายัตยันทัปัญญาเกติสัญจาอติตานาคาปัจจุบันนาอาตราวะพิธราวาอุสาริกาวะสุมาวะหินาวะปณิตาวะยาธุรีสันติเกวราสัมภาระสัญญานนตังมะมะมีสุหะมัดมีนะมีสุอัตาติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมันปัญญายัตยันทัปัญง ยเยเกตีสังคาราติตานาคัปจุบันาธตาบัภวิธาลาวาอุสาริกาวาสุมังวายนาวาปนิตาวายาตุเลสันติเกวาสัมเพสังคาราเนตังมะเมเนสุหะบัตมิงนะมีสุอัตติเอวามตังยะถาปูตังสัมมันปัญญายะทันทัพพังยังกินจีกินอนังติตานาคัปจุปนาธิตังวัภวิธาลาวาอุสาริกังวาสุมังวายนาวาปนิตังวายันตุเลสันติเกวาสัมพังวิจารณ์เนตังมะมะเนสุหะบัตมิงนะมีสุอัตติ เอวัเมตัญญาตาปุตังสัมมันปัญญายาทันทัพเววังปักสังพิกเวสุวะอริยะสาวกูรูปัดมิงีนิปินทติเวทนายิปินิติสัญญายิปินิพินทติสังาีสุินิปินทติมิญญานมิงนิปินทตินิินทงวิราชติวิล a k a วิมุติิติวิมุตตมีวิมุตตามีติยานังหูติกินาชติวุสิตังลัมมัจจิยังกตงกลนียังนาลังอัตตาญติปัจจนาติติอตามาจปาว wartawan Atama ma penjawa hiapi guawa apa kawa tukasitan kapi nantu Ibman minca kanan riyaalanak mingkannya mane Penjawa hian